สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ใน map Untitled Tag Game นะครับนะ ก็วันนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการรับ สอง เหรียญตานะครับ ที่เกิดจากการ collab กับ map Slap Battle นั่นเองนะครับ ก็จะมี One and Done และ Repeat Offender นั่นเองนะครับ ถามว่าเหรียญตาพวกนี้ทำอะไรได้ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่เห็นว่า collab ก็เลยว่าจะมาสอนเฉยๆแหละสำหรับเหรียญตา One and Done นะครับนะ เราจะต้องเลือกด่าน Slap Battle หรือว่าโหมด Slap for All นะครับนะ เมื่อเวลานับถอยหลังจนครบนะครับเราก็จะอยู่ในด่าน Slap Battle นั่นเองนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือให้เราเล่นไปเรื่อยๆนะครับนะจนกว่าเวลาด้านบนจะหมดนั่นเองนะครับ ก็สำหรับด่าน Slap Battle หรือว่าโหมด Slap Battle บอกได้เลยว่าเล่นมั่วมากนะครับนะ ตีแทบไม่โดนอ่ะบอกเลย โอเคนะครับ เมื่อเวลาหมดแล้วเราก็จะได้ตัวเหรียญตาขึ้นอยู่ข้างจอแบบนี้เลยนะครับนะ ก็ได้มาแล้วสำหรับเหรียญตาชิ้นแรกนะ ต่อมาเหรียญตา Repeat Offender ก็เหมือนเดิมนะครับ ก็คือให้เราเล่นโหมด Slap for All นะครับนะ แต่รอบนี้ให้เราเล่นให้ครบอีก สี่ ตานะครับนะ ก็คือให้เล่นให้ครบ ห้า ตาแหละ เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ตัวเหรียญตาครบทั้งสองเหรียญตาและวิธีการรับสองเหรียญตาก็มีเท่านี้แหละโคตรง่ายนะ แต่ว่าต้องใช้เวลานานหน่อยนะครับ กว่าด่านจะมาให้เราโหวตก็ใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์แชร์กดติดตามด้วยสำหรับนี้ไปแล้วครับ bye.